อัปเดตใหม่มา โอ้ยเชี่ยแม่งแบบไม่โหลดอย่างมืดเลยน้อง
กูเรียกไอ้ตัวนั้นยังไงวะ
ตัดแต่ละตัดแต่ละ
เฮ้ยมึงใครมึงใครไอ้สัตว์
ตึง มาทำอะไรที่นี่ ขอต่อยเลย พี่ชายกูไม่ได้ทำ damage เฮ้ยกู parry ไม่ได้หรือเป็นธนูวะป้า โอ้ยโอ้ย
มันเคาน์เตอร์ทีทีแบบนั้นได้ปะ Oh it's you like doing โฮซัมจริงเปล่าโมไอ้เหี้ย Playlist Made in Abyss ไอ้สัตว์ เก่งไอ้ลูกน้องกูเก่งอะ ไปดิไปดิกัปตันวิสเซล เป่าเป่า เฮ้ยวิ่งไปหามันดิ
โอ้โหกูจะ
จัดการจัดการ <laughs> สู้สู้ไปสู้
โอ้โหน้อง เออ
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยดาร์กโซ
อุ้ยเชี่ยสลัม ติดแกม
เว้ย มาแล้วแนวหน้าฮึบ โอ้โห
เฮ้ย
ตีทีละ60มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว กูตีเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องอุ้ยน้องพุ่งสวนเลยเหรอ อุ้ยหลบ
โอ้ยเข้ามาโดนอีก
พี่ชายถอยก่อน มันจะฟันนะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันติดตัน ลองพุ่ง
ไม่รู้ damage ถึงป่ะ
ได้ปะ
ได้ เฮ้ยตกใจเฮีย Do not beyond cave ถ้ำแม่มึงชื่อถ้ำบยองเคฟ Dangerous Bear Slime น่ากลัวจังเหมือนจะโดนเอาสลามลื่นๆยัดลูตุส
ถ้าโดนตะปูจะติดเลือดไหล ระดับพระบิดา
โอ้ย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 
เย้ยเย้ย
ยุดเฉยไอ้ไอ้ไอ้ เฮียโมจิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมโดนทำโมจินะ
ฮึบฮึบฮึบชิบหายละโหโหกูโดนละกูโดนละแหกสลาม
อะไร โอ้
เฮ้ย เอ้ย
โหน้อง
มึงอยู่ใต้ตีนกูเลยนะเอาจริง เจาะลงไปไม่ได้เหรอ
มึงไม่ใช่ซีมอน
เย้ย
เอ้ยมันขึ้นว่า quest กูเสร็จแล้วแต่บอสยังไม่ตายเลยอะ
แค่ทำ damage เท่ากับตายวะ
โอ้ย เรียบร้อยได้ของไหม
ไม่ได้ไอ้เหี้ย damage กูทำน้อย
อืม
เติมแบน
เอ้ย
ไอ้สัตว์เกิดเร็วจังอะใครเปิดอะ กูเอาทอนตีได้ไหมไอ้เหี้ย
เอ้ยดาวเวทไฟไง เอาดิ
สลามแพ้ไฟไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบตะปูโอ้ยบัตรยักษ์ไอ้ไปโอ้เออเออ
เอาเลยเดี๋ยวบาทยักษ์ก็หายเอื้อ
โอ้บัตรยักษ์ คุณ มึงดูดิว่าร่างก๊อปเกรดเอราชาโจรอะ มองครัวอะไรอะ
ไม่เจ๋งเลย
เหลือมึงไอ้เหี้ย
พี่ชายคนนี้ก็คืออย่าไปเหยียบหัวเขา
ทำไมวะเหยียบปุ๊บขึ้นเลยเหรอ
ใจร้ายคนหัวโล้นอะเล็กลูเทอร์
ถ้าเล็กเลิกโกรธซูเปอร์แมนอาจจะดีขึ้นทุกอย่างเลย ทำไมมันหนีไม่เคยพ้นเลยวะกูวิ่งช้าขนาดนั้นเลยไอ้สัส
มึงโดนไอ้นั่นเนี่ยสติงกี้มันอะ
What sticky อะไร sticky finger เลือดเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เลือดเหลือ80แต่กูเดี๋ยวจะเหลือ20
ไอ้เหี้ย damage แม่งโคตรแรงเลยคุณโดนสองทีก็แทบตาย
เออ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  อุ้ย
burst damage
เอาเลย
burst damage
ฟิตงานฟิตงาน
เหี้ย เหี้ย อีอี ต้องซัดไอ้ที่นี่ปะ
ไม่ มันแค่ขู่เฉย
โทรโทร สัตว์ เอาเยี่ยม เฮ้ยไพ่โจร มึงได้ลูกกระจอกแดงอะเลือดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อเฮียอ๋ออ๋ออ๋อสมาธิสั้นไอ้สัตว์
เอา มึงอยู่นิ่งๆดิ
สองร้อย
200 สองกูจำได้กูตกตายแล้วเนี่ยยังหลอนอะ
ว้า อ้าว นี่เย่ไม่ทันขาดคำ
ขำขำ ไอ้เหี้ยมันทำกำแพงใหม่หมดเลยไอ้เหี้ยมึงจะทำไว้หาแม่งตั้งนานอะ มึงโดดลงไปไม่เจ็บเหรอ วิ
ก็ถ้าเราใกล้ถึงพื้นแล้วเราแดนเราจะไม่โดน damage
เหี้ยพวกน้าผีนี่แม่ง
ไอ้เชี่ยแม่งเอาโล่โล่
โอ้โห โอ้โห ตีทีละ60มึงตีเท่าบอลเลยเออ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ใครอ่ะ นักสำรวจ อยู่ตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยไอ้นักเดินทางมันโผล่ไปอย่างเงี้ยเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ย
นั่นเหรอ
Can you help me get the desert outpost Desert outpost อยู่ตรงไหนวะอ๋อหมายถึงให้กูพามันไปข้างนั้นปะ โอ้ยเชี่ยมันเป็นภารกิจ escort คนแน่เลย โอ้ยเชี่ยมันจะมีพวกนี้มาเรื่อยๆเรียกว่า คุ้มกันคุ้มกัน
อ๋อเพราะไอ้เหี้ยนั่นเหรอ
เออ มันวาวขึ้นมาได้ปะ โอ้โหไม่โดด
The fuck เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
เชี่ยแล้วมันเอากลัว
มันตีตัวไกลนะหัวมันลงมาตีกูไม่ถึง <laughs>
เป็นไอ้บีมเชี่ยด้วยปะ
มันก้มหัวมันตีกูไม่ได้
มี บีมไอ้ที่แม่งอ้วนพุงยื่นจะเอา
<laughs> แล้วมองไม่เห็นไอ้เหี้ย ว่าเราแย่ไอ้เหี้ย
อันหนึ่งเดี๋ยวกูยิงระเบิดก่อน
level up เฉยอะไรวะ
เอาผมไม่ยอมระเบิดอะ
เฮ้ย มึงเล็งดีๆดิ
เอาตีแม่งเลยก็ได้
เอามาดิ มาดิมาดิ หมุน
เรียบร้อย
ระเบิดตีดิ
เจ็บนะมึง
หลอกกูเลยครับ
เฮ้ยมัน เออพูดมากไปเออเพื่อนชื่อเธอรอนหายไปหายหน่อย เออ
ไปตามหาเทรอน
เอา ฟุตมาให้กู
เหี้ยแม่งชอบขัดตอนกูเฮฟวี่อ่ะแล้วมันก็ไม่หมุนอ่ะ
ไปหาเธอรอนก่อน เออเดี๋ยวค่ะจัดการให้ไปลงไปซัดงูร้าย
เอาไว้ นาคี อุ๊ยโอ้โห ฟันหาง มันเหมือนเจียวมากเลยอ่ะงูเหี้ยอะไรเหมือนเจียวชิบหายอุ๊ยอุ๊ยแต่มันตีไม่ได้แรงมากนะ
เหี้ย ไม่แรงก็เหี้ยกูจะตาย
อุ๊ย
โอ้ย
ดินเหี้ยอะไร
ไม่ใช่มุดดินได้ด้วย
เศษนี้แม่งโหดสัตว์อ่ะแล้วมันถือกงจักรอยู่บนตัวมันนะ
อุ้ยอุ้ยอุ๊ย ไปบอกกับเธอรอนว่าควายกูไล่งูไปแล้วกลับบ้าน
ผมเวล10แล้ว ว้า อย่างนี้ต้อง
เฮ้ยได้แล้วไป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 แล้ว
ตายพอดีไอ้สัตว์ควย
ไปแล้วไปแล้ว อืม อุ้ยมดแดง มดแดงจริงๆอ่ะ
มดแดงไฟ มดแดงไฟไอ้สัตว์แรกกูเชื่อว่ามันกัดไม่ได้แต่กูว่ากูคิดน้อยไปหน่อยฮะ <laughs> มันกัดได้ไป
เรือเหม็นๆ อ่า
เออ เออ เออเออ จะจมน้ำอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
save ก่อน โอเค
เออ
ทุกคนที่ปีดนะเอาแต่ ถูกโจรสลัดโจมตี
I can help
ช่วยได้ไหมขอบใจมากเลย
เฮ้ย มันให้ Q5 อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไฟสเวสบัคเลอร์แล้วก็แคนนอนเนอร์
คืออะไรวะ
ใกล้พวกตามพื้นเนี่ยแหละ
damage โคตรแรงเลยไผ่
ติดพิษเนี่ยมันเป็นไค damage
ไอ้เหี้ยแล้วคือ damage ตีธรรมดามันก็แรงขึ้นด้วยอะไรวะขี้โกงชิบหาย ก็ถือว่าเป็นของที่ดีไง
ไปตี
แล้วก็ Pop of Pirate ไว้ที่นั่นแหละอู้ อุ้ยมันยิงโดนแต่กูอะ
ไปเลยตายละแฟร์จัดการหัวเรือ
หัวเรือใหญ่เรือจำคลองเตยไป ชึบชึบชึบอ่ะชึบชึบ
ไอ้เชี่ยลูกน้องกูตายหมดแล้ว
ตาแห้งไม่หยอดน้ำตาเทียม
เรียบร้อยน้อง
เออ
ไอ้เชี่ยยิงตากูตายเลย ยิงตา
<laughs> ฟังดูไม่ดีเลยกูเอาเรือมาละมาละ
โอ้โห
กำลังด่วน กำลังเสริมด่วน
เอ้ยมีปัญหาในการลง กระได
เฮียเล่นมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เล่นมา
อุ๊ย
เล่นจะมา2 ชั่วโมงอะ
ว่า กูถึงว่าทำไมไหลเริ่มตึงๆแล้ว
กู
ไหลตึงนะไม่ใช่คอเย็น เราเป็นแก๊งไหลตึง ออฟฟิศซินโดรม
แกงออฟฟิศซินโดรม หลังเคส
อันนี้เรื่องจริงเฮีย คิดว่ามีปืนคนเดียวอะกูมี
เจอพวกกูฝรั่งเศส colonize
มันลงมาจากฟ้า พระเทพบุตร โอ้
พ่อเทวดาของแม่
เทวดาของแม่ เฮ้ยมันดีด ชิบหายละ
ไอรี่
เออ โอ้โห
เร็วไป
ไอ้เหี้ยตายเลย
อื้อหือ
ว้าย่อย่อ เอาดิ เฮ้ยอืม
อืม เร็วตีฟรีตีฟรีตีฟรี
รอดคู่สวย รอดคู่รอดคู่ก็สวยดิ โอ้โห มึง กวนตีนนี่หว่ากูเกลียดแม่งว่ะ โอ้ยเหี้ยขนาดกูเคาน์เตอร์ได้หลายครั้งมานะไอ้เหี้ย มึงดูเลือดกูดิ แย่ละ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยมึงอะ
เออ ท้องมึง
เรียบร้อยเรียบร้อยน้องได้ละ กูได้อาวุธมาใช้ละ
ได้ชิปเมนต์ด้วย
อุ้ยเฮียจ่าเรา
นินจาเราพ่อมึงนี่ลอยไอ้สัตว์ นินจาโกไอ้เหี้ยนินจาลาว
Say hiya to Auntie Charlotte.
Long before time had a name, the first Spinjitzu master created ninja.